อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวสิครับผมสำหรับวันนี้ครับเริ่มมาดูกันต่อครับกับ Z Raiser ครับแต่ในวันนี้ครับเราจะไม่ได้มาแปลงร่างกัน เราจะมาใช้ท่าไม้ตายพิเศษของ Ultraman Z ที่เกิดจากการคอมโบเหรียญ Ultra Medal ใส่เข้าไปใน Z Raiser กันนะครับซึ่งท่าไม้ตายเหล่านี้ครับมีทั้งหมด สาม ท่าด้วยกัน แต่ละท่าครับจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเราทำการหยิบ Ultra Medal สำหรับท่าแรกกันก่อนดีกว่านะครับผมท่าหนึ่งครับเราใช้หมด สาม เหรียญก็คือนี่เลยครับ เหรียญของอุลตร้าแมนแจ็คนะครับอุลตร้าแมนโซฟีแล้วก็เจ้าพ่ออุลตร้าแมนนะครับทั้งหมดนี่แหละครับคือนักรบแห่งดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด ทั้ง สาม คนครับเพราะงั้นท่านี้ครับคือท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าวิชาดาบสำนัก เอ็ม เจ็ดสิบแปด ท่าฟันวายุประกายแสงนะครับผมเป็นท่าที่รวมเอาพลังของ สาม คนนี้ครับไว้ด้วยกันสร้างเป็นดาบแสงขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ใช้ในการฟันอีกฝ่ายออกไปนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาใช้ท่าไม้ตายท่าที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่านะครับผมโอเค Z Raiser ครับแล้วก็ย้อนกลับนะครับแล้วก็กดค้างไว้นะครับ พี่แจ็ค พี่โซฟี เจ้าพ่ออุลตร้าแมน วิชาดาบสำนัก เอ็ม เจ็ดสิบแปด ท่าฟันพายุประกายแสง ครับผมนั่นเลยครับคือท่าไม้ตายพิเศษท่าที่หนึ่งของอุลตร้าแมนแซดครับวิชาดาบสำหรับ เอ็ม เจ็ดสิบแปด ท่าฟันพายุประกายแสงนะครับเป็นท่าไม้ตายที่ Z ครับทำการเรียกดาบแสงขนาดใหญ่ออกมานะครับแล้วก็ใช้ในการฟันผ่ายฝ่ายไปครับท่านี้เนี่ยว่ามีวิธีการใช้หลากหลายมากครับอาจจะเป็นการที่ Z ครับใช้ตัวดาบเนี่ยวิ่งเข้าไปฟันอีกฝ่ายเลยหรือเอาดาบครับเสกเป็นพายุฟันใส่อีกฝ่ายหรือทำเป็นคัตเตอร์นะครับเป็นของอุลตร้าแมนแล้วก็ปล่อยใส่อีกฝ่ายไปนะครับผมพูดง่ายๆคือท่านี้ครับเป็นท่าที่สามารถประยุกต์ได้หลากหลายมากเลยรวมถึงท่านี้ครับข้อดีสุดๆเลยคือหลังจากใช้เสร็จครับ Z ยังสามารถใช้งานดาบแสงตรงข้างหน้าตรงนี้ครับใช้ในการฟันอีกฝ่ายได้อยู่นะครับพูดง่ายๆคือไม่ใช่แค่ท่าไม้ตายที่ทำการยิงออกไปแค่อย่างเดียวครับแต่ยังสามารถใช้เป็นอาวุธต่อได้ด้วยครับแต่ว่าเป็นท่าไม้ตายที่เท่มากๆแล้วก็ผมชอบมากๆเลยครับโดยท่านี้ครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับใช้งานครั้งแรกคือตอนสู้กับเอเลียนบาราซานั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคท่าที่หนึ่งไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองกันต่อดีกว่านะครับผมเพราะเราดึงอุลตร้าเมดัลกันออกก่อนชึบ แบบนี้นะครับท่าที่สองนะครับผมใช้ทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนั่นก็คือสามเหรียญนี้เลยครับ เหรียญของอุลตร้าแมนเน็กซัสนะครับอุลตร้าแมนคอสมอสแล้วก็อุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับนี่คือท่าไม้ตายสองของอุลตร้าแมนแซดครับก็คือท่า Lightning Generate นั่นเองครับผมเป็นท่าที่ Z ครับจะทำการชาร์จพลังไว้ที่ Z Raiser ครับแล้วก็ปล่อยเป็นสายฟ้าขนาดใหญ่พุ่งลงมาใส่อีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็ระเบิดพื้นไปหมดเลยเป็นหนึ่งในท่าโจมตีหมู่ที่รุนแรงแล้วก็ทรงพลังมากๆด้วยครับแต่ปัญหาคือท่าที่ผมไม่ค่อยเข้าใจครับว่าทำไมถึงใช้ Nexus Cosmos แล้วก็ Mebius ครับถึงมาเป็นท่าสายฟ้าได้ไม่ควรจะเป็นท่าไฟหรือเป็นท่าน้ำแข็งมากกว่าถ้าเกิดให้ผมคิดนะครับแต่ยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีครับว่า Lightning Generate ครับจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะแล้วก็ มาใช้ท่ากันดีกว่า คุณ Nexus คุณ Mebius คุณ Cosmos Lightning Generate ครับผมเลยนะครับคือท่าไม้ตายคอมโบที่สองของอุลตร้าแมน Z ครับ Lightning Generate นะครับเป็นท่าไม้ตายที่ใช้ถ้าเกิดผมจำเอาที่ผมจำได้แม่นๆเลยคือใช้ในการจัดการกับคิงโจนะครับถ้าไม่ได้ที่ Z ครับชาร์จพลังงานสายฟ้าไว้แล้วก็ทำการผ่าลงมาครับซึ่งในเรื่องแต่ว่าท่านี้ครับเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายที่รุนแรงมากๆนะครับรุนแรงขนาดไหนระดับที่คิงโจครับโดนไปทีเดียวเนี่ยถึงกับร่วงไปเลยนะครับหรือตอนที่ใช้กับอ่าเรดคิงครับเรดคิงเนี่ยโดนไปหนึ่งทีก็กระอักกระอ่วนเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งในท่าที่รุนแรงมากๆเลยเช่นกันนะครับผมเก๋นี่คือท่าที่สองครับแต่อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่แน่ใจนะว่าในเรื่องครับ Z ใช้ท่า Lightning Generate หรือท่าดาบ เอ็ม เจ็ดสิบแปด ก่อนนะครับเพราะงั้นอันนี้อาจจะสลับกันก็ได้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายสุดท้ายกันครับคือท่าที่สามนะครับผม ท่าไม้ตายท่านี้ครับได้มาจากอุลตร้าแมนจีดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเหรียญที่ใช้ครับก็เลยมาจากเหรียญของจีดนั่นเองก็คือเหรียญของอุลตร้าแมนกิงกะนะครับอุลตร้าแมน X แล้วก็อุลตร้าแมนออฟออริจินนะครับผมนี่คือเหรียญคอมโบที่จีใช้แปลงร่างเป็นร่าง Galaxy Rising นั่นเองครับผมเพราะงั้นท่านี้ครับเลยเป็นท่าที่ใช้ตามหลักของจีเลยคือท่า Galaxy Burst นะครับเป็นหน้าที่ Z ครับทำการชาร์จพลังไว้ที่ Z Raiser ครับแล้วก็ฟันผ่าครับเป็นคลื่นสีแดงออกไปนะครับเหมือนกับของจีไม่มีผิดเลยนะครับแต่ว่าเรื่องความแรงเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับว่าตอนใช้ใช้เนี่ยรุนแรงกว่ากันนะครับผมแต่ยังไงครับท่านี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค คุณกิงกะ คุณ X คุณออฟ Galaxy Burst ครับผมและนี่เลยครับคือท่าไม้ตาย Galaxy Burst นะครับท่าไม้ตายพิเศษท่าที่สามของอุลตร้าแมน Z ที่ได้มาจากการใช้งานเหรียญที่ได้มาจากอุลตร้าแมน G เองครับผมเป็นอีกหนึ่งท่าที่มีความรุนแรงมหาศาลมากๆเนื่องจากใช้พลังของ New Generation ทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดท่านี้ในเรื่องเนี่ยใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าทีนี้ครับก่อนที่เราจะจบวิดีโอกันครับหลายๆคนจะสงสัยว่าเหรียญทั้งหมดหกเหรียญตรงนี้ครับไม่นับของจีนะครับเพราะว่าของจีเนี่ยมีมีร่างคอมโบพิเศษเนอะเหรียญหกเหรียญตรงนี้เนี่ยถามว่าแล้วเราเราไม่เล่นอะไรอีกไหมนอกจากท่าไม้ตายคำตอบคือเราสามารถเล่นได้นะครับเล่นยังไงครับในส่วน Z Raiser ตัวนี้ครับที่ผมบอกไปครับว่าสามารถเล่นเสียงการแปลงร่างของอุลตร้าแมนเก่าๆได้ เพราะงั้นแล้วเนี่ยสมมติผมใส่เหรียญของอุลตร้าแมนแจ็คเข้าไปครับเราก็จะได้เสียงการแปลงร่างของอุลตร้าแมนแจ็คแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ สมมุตินะครับ อันนี้คือเหรียญของอุลตร้าแมนเมบิอุสใช่ไหมครับ ถ้าผมมีเหรียญของอุลตร้าแมนฮิคาริครับ ผมสามารถนำสองเหรียญนี้ใส่เข้าไปครับ แล้วเล่นเสียงการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสร่างฟีนิกซ์เบรฟหรือร่างฟีนิกซ์ได้เช่นกันนะครับผม เป็นรูปแบบนี้ หรือผมสามารถนำแบบนี้ครับ ผมมีเหรียญของอุลตร้าแมนออฟใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมหยิบแป๊บหนึ่งออฟเมบิอุสนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุลตร้าแมนทาโร่ ผมสามารถนำสามเหรียญนี้ครับมาเล่นเสียงครับเป็นอุลตร้าแมนออฟร่างเบิร์นไมได้นะครับ หรือสามารถนำต่างๆครับไปเล่นอย่างอื่นได้เช่นกันครับ เช่นนำไปเล่นคอมโบเสียงของออฟในร่างต่างๆ เล่นเสียงของจีเวอร์ชันต่างๆได้นะครับ เพราะงั้นสามเหรียญนี้ครับไม่ได้เป็นเอ้ยหกเหรียญตรงนี้ครับไม่ได้เป็นแค่เหรียญที่ใช้ในการเล่นเป็นท่าไม้ตายแค่อย่างเดียว แต่เรายังสามารถเล่นในรูปแบบอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันในชั้นถัดไปนะครับว่า ถ้าเกิดผมนำเหรียญเหล่านี้เนี่ยไปเล่นเป็นเสียงอุลตร้าแมนออฟอุลตร้าแมนรูปอุลตร้าแมนจีต่างๆคอมโบต่างๆ จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมในรูปแบบนี้เอง แต่ว่ายังไงครับ การรีวิวประจำวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเท่านี้ครับกับการใช้ท่าไม้ตายพิเศษของอุลตร้าแมน Z ทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันคือท่าวิชาดาบสำนัก เอ็ม เจ็ดสิบแปด ท่าฟันวายุประกายแสง Lightning Generate แล้วก็ Galaxy Burst เองครับผม ซึ่งแต่ละท่าครับก็เป็นการใช้เหรียญเฉพาะตัว แล้วก็มีเสียงที่บอกว่าค่อนข้างเฉพาะตัวของแต่ละท่ามากเลยนะครับ เสียงต้องบอกครับว่าไม่ซ้ำกันเลยสักท่าเดียวนะครับยอดยอดเยี่ยมมากๆจริง ๆ เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับนั่นแหละครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับท่าไม้ตายพิเศษของอุลตร้าแมนออฟทั้งหมดเอ้ยอุลตร้าแมนแซดทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์ความคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย